สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับ
ครับผมสรายุทธ วงศ์อัศไพบูลย์ครับ
คลิปนี้คลิปต่อจากครั้งที่แล้ว
คลิปต่อจากครั้งที่แล้ว
มีคนสนใจมีคุณผู้ชมเนี่ยชอบข้อมูลที่เราให้ไปเยอะเลยในคลิปนี้ครับคุณยุทธอยากจะให้อะไรเพิ่มเติมเราในการตรวจสอบ
คลิปนี้เราจะคุยเรื่องของเคล็ดลับของการขับรถในช่วงฤดูร้อนหรือพูดง่ายว่าเทคนิคดีกว่าการขับรถเนี่ยมันมีความพร้อมอยู่สองด้านนะคนพร้อมแล้วก็รถพร้อม
คนกับรถต้องพร้อมทั้งคู่ด้วยครับ
ต้องพร้อมทั้งคู่นี่เรามาดูเรื่องของคนก่อนร่างกายต้องพร้อมที่เราบอก
ครับ
นะร่างกายพร้อมคือคนขับจะต้องมีความพร้อมของร่างกาย
ครับ
ไม่มีอาการเจ็บป่วย
ไม่ป่วย
นะไม่เป็นไข้บางคนกินยาแก้ไข้จะทำให้เกิดการที่เรียกว่าซึมเพราะยาแก้ไข้ยาแก้หวัดบางอย่างมันมีส่วนผสมยานอนหลับ
ทำให้ง่วงได้
ทำให้ง่วงได้
โอ้โหนี่อันตรายมาก
อันตราย อันนี้เรื่องของคน
ครับเรื่องคนแล้วอ่ะถัดไปเรื่องของ
นะ เรื่องของรถเมื่อกี้เราบอกเราดูแลมาแล้วคลิปที่แล้ว
ในคลิปที่แล้วเราดูแลกันมาหมดแล้ว
นี่เราเวลาขับก็แบ่งไปสองช่วงอีกก่อนขับ
ก่อนขับ
กับหลังขับ
หลังขับไม่ต้องดู
ไม่เอานะ
หลังไม่ต้องหลังนี่คือจอดรถขึ้นบ้านนอนครับ
ก่อนขับ ก่อนขับกับขณะขับ
ขณะ งั้นเรามาเข้าเรื่องก่อน
ก่อนขับ
ก่อนนี่มันมีเยอะไหมครับถ้าจะแบ่งเป็นหัวข้อไหม
ก็ 5หัวข้อด้วยกัน
เหมือนครั้งที่แล้วเลย
ก่อนขับต้องดูแลอะไรฮะ
ในเทปที่แล้วก็มีการตรวจสอบ5หัวข้อเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ สัปดาห์ที่แล้วบอกดูสภาพตัวรถ
ใช่ครับ
เช่นกันครับก่อนขับก็ต้องดูสภาพตัวรถแต่อันนี้คงไม่ต้องไปดูน้ำดูน้ำมันอย่างนี้จะดูแล้วเขาเรียกว่าเดินรอบๆตัวรถตรวจสภาพรอบๆตัวรถมี
ครับ ครับ
ความเสียหายอะไรไหมเช่นเดินเดินปุ๊บเจอว่าน็อตล้อมันคลายหนึ่งตัว
ใช่
ก็
หรือเจออะไรตามยางเนี่ยมองเห็นเลย
เจอเลย
ครับ
หรือบางทีเราไปจอดรถแล้วไปจอดอยู่ริมกำแพงแบบนี้จะดูกล้องหลังอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะฮะไม่ได้ละต้องดูสภาพข้างๆด้วย
ไม่ได้ ด้านข้าง
พอมองกล้องหลังลืมมองกระจกข้าง
ข้างเรียบร้อย
ลืมไปว่าตัวเองจอดเบียดเสาอยู่มองกล้องหลังโล่งรีบถอยพอถอยปุ๊บผลักพวงมาลัยปุ๊บกลายเป็นหน้าเบียดหลังตก
เรียบร้อยเลย
ท้ายครูดอะไรประมาณนี้
จริง
อันนี้ก็ต้องดูด้วยอันนี้
ถัดมา
สภาพในห้องโดยสารต้องบอกในห้องโดยสารที่ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยถ้าคุณนพขับคนเดียวไม่มีปัญหา
ครับ
บางครอบครัว
ครับ
อาจจะรถคันหนึ่งใช้หลายท่านสรีระของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วอาจจะต้องมีการปรับเบาะ
ยิ่งไปเจอรุ่นที่แบบปรับด้านล่างนะ
ครับฮะ
ขับอยู่ปรับปุ๊บพืดไปนู่น
เนี่ยปรับมือเนี่ยแล้ว ใช่พอดันปุ๊บเนี่ยเท้าก็แตะคันเร่งอยู่นิดนึงแล้วพอปลดล็อกแล้วผลัก
ใช่ ไปนู่นเลย
พอผลักปุ๊บกลายเป็นเท้าเลยนี่เป็นเร่งคันเร่งอันนี้คุณจะปรับก่อน
ครับ
เข็มขัดรัดอย่างเงี้ยเพราะว่าบางที อาจจะแฟนเราตัวเล็กนิดนึงก็ลดระดับเข็มขัดลงมา
ครับ
มันต่ำปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าต่ำไปละ
อันตราย
ก็ต้องปรับความสูงต่ำอีซูเราเนี่ยปรับได้หมดพวงมาลัย ใช่ไหมฮะปรับสูงต่ำ
ได้ด้วย อย่างนี้ได้ด้วยนะรุ่นใหม่นี่
เข้าออกอีก
ได้ทุกทิศทางนะครับคุณผู้ชมครับคือทั้งบนล่างเข้าหาตัวออกไปหมด
บางท่านตัวเล็ก
ครับ
นะก็อาจจะเลื่อนเบาะเข้าไปใกล้แล้ว
ตัวเล็กมาก มาซะอย่างนี้เลย
เลื่อนเบาะเข้าไปใกล้ปุ๊บหนุนเบาะอีกพอหนุนเบาะขาสั้นไปเหยียบก็เร่งไม่ถึงและวุ่นวายมากของเราเบาะเบิกยกได้บางคนปรับปุ๊บเนี่ยหน้าอกเนี่ยไปใกล้พวงมาลัยมากเวลาถุงลมนิรภัยทำงานเนี่ยมันกระแทกเพราะนั้นพวงมาลัยเราสามารถปรับสูงต่ำเพื่อลดแรงปะทะของถุงลมนิรภัย
ครับ
อันนี้ต้องปรับ กระจกมองหลังมองข้างแต่ละคนสรีระต่างแตกต่างกันจริงๆพวกนี้จะต้องปรับทั้งหมดก่อนที่จะเคลื่อนหรือขับตัวรถ
นี่ปรับก่อน ครับ ครับ
หัวข้อที่3เรื่องของ การทำงานของอุปกรณ์เตือนภัยต่างๆ
นี่แหละนี่ก็เหมือนกับโยงมาจากหัวข้อเมื่อกี้ด้วย
ใช่ครับเช่นระบบไฟเตือนระบบ
นะครับ ถุงลม
ถุงลม ระบบ ความปลอดภัยนะเช่น
ครับ ABS
ABS ถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อเตือนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
อันนี้ดูง่ายๆครับดูแค่ระบบไฟแค่นั้นเองมันกระพริบมันทำงานตามปกติไหม
ใช่ครับใช่เป็นอุปกรณ์ ใช่ครับใช่แล้วก็มันก็จะมาเกี่ยวกับหัวข้อสีเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกในตัวรถนะก็เช็คการทำงานเหมือนที่เราเคยแนะนำแต่ที่แล้วเรื่องการตรวจสอบการทำงานของไฟฟืนต่างๆตรวจสอบนอกตัวรถแล้วต้องตรวจสอบภายในหน้าปัดด้วยเพราะตอนนี้เราอยู่ห้องโดยสาร
ครับ ครับ พวกน้ำปัด ใช่ครับ
นะว่าลักษณะของอุปกรณ์ต่างๆเปิดไฟเลี้ยวแล้วไฟเลี้ยวมันทำงานครบไหมข้างใดข้างหนึ่งกระพริบเร็วกว่าหรือช้ากว่าแสดงว่าน่าจะมีปัญหาของ
ชุดหลอดไฟ
ชุดหลอดไฟหรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่
ครับสุดท้ายหัวข้อที่5
ข้อที่5เนี่ยจริงๆก็คือขณะที่เราขับรถเนี่ยส่วนใหญ่คนยังไม่ได้ดูนะว่าเบรกทำงานดีหรือเปล่าระบบต่างๆเนี่ย เราตรวจสอบก่อนไม่มีปัญหา
ครับบางคนวิ่งไป10
เพราะนั้น
โลแล้วยังไม่แตะเบรกเลยทางโล่ง
ยังไม่ได้แตะเบรกเลยแล้วขับอย่างคุณมานพนั้นเขามีทฤษฎีเขาด้วยก็บอกว่าล้อรถหมุนฟรีไม่ครบ3รอบตัวถังเคลื่อนออกจากที่เขาบอกใช้ไม่ได้ เพราะนั้น สุดท้ายนี่ที่อยากจะเน้นอยากจะย้ำอยากจะเตือนคือก่อนออกรถช่วยผมเหยียบเบรกนิดนึง
ครับ ลองย้ำดูซิว่ามันปกติไหม
ขยับรถนิดนึงแล้วเบรกอยู่ไหม
อันนี้เลย
ขยับรถไหลๆดึงเบรกมือเบรกมือล็อกไหมเพราะว่าเผื่อเปิดไปจอดข้างทางแล้วรถไหลขึ้นมาเบรกมือวันนี้ใช้ไม่ได้ก็เป็นเทคนิค
นี่แหละ ใช่
ก่อนขับ
ก่อนขับ
นะครับ
โอเคครับนี่ก็เป็นการสรุปของหัวข้อแต่ละส่วนให้เราฟังเลยนะครับลองทำลองเอาไปใช้ดูดีกว่าว่าอย่างนี้
ใช้ดูนะ
นะครับก็ต้องขอบคุณยุทธด้วยนะครับโอ้โหสาให้ข้อมูลดีๆกับเราเดี๋ยวต้องเอามาเรื่อยๆคอยติดตามนะครับว่าเราจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้
ครับผม
ดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์ในถัดไปนะครับอ่ะฝากด้วยครับ นี่เลยหลายสายที่นะครับสามารถติดต่อได้นะครับตามช่องทางตรงนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอีซูซุอึ้งง่วนไต๋ความวางใจที่ต้องบอกต่อตะบนครับ
ครับ